เงอแล้วครับชะเง้อแล้วครับแล้วครับแล้วครับโอ้โอ้ยัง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  แต่ดูปฏิกิริยาไปแล้วครับรอบนี้เอาจริงครับเอาจริงครับไปแล้วครับ เอ้ย พี่น้องมุมนี้สวยมากครับสวยมาก ไปบรรยากาศด้วยครับ พี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้พาดูเขาหว่านแหอีกแล้วครับเอาหลังออกพรรษาครับ น้ำลงเร็วมากดูครับโอ้ มาเพิ่งมาถึงครับเดี๋ยวรอลุ้นกันเพราะว่าเริ่มกระโดดแล้วครับ สองฝั่งพี่น้อง ดูครับผูกเปนอนเลยครับนอนรอปลา รอติดตามกันครับผม อยู่หมายเดิมนะครับ ฝายหลวงปู่หงครับทุ่งมนปราสาทสุรินทร์คือเก่า มาแล้ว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 โอ้โห เยอะมากเยอะมาก ปืดแล้ว เดี๋ยวเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว <laughs> โอ้ยรอดูมุมนี้เลยครับมุมนี้มันสวย มาแล้ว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 โอ้ยพี่น้องเต็มเลยเต็มเลย <laughs> ยังครับยัง คนหวานยังใจเย็นอยู่ครับ รอมันมาเยอะๆก่อน มาแล้วครับมาแล้วครับเยอะมากเยอะมากครับไปแล้ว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 ไปจวด ทันไหมเนาะ ทันไหมเนาะพี่น้องอย่างเยอะอ่ะ มา พอได้ลุ้นไหมพอได้ลุ้นไหม ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปลาอยู่ด้านบนครับปลาข้างล่างไปหน่อยหนึ่ง พอได้อยู่10 กว่าตัวอยู่ครับ ครับผม คนต่อไปก็บอกเสียเชิงนิดนึง โอ้แต่มันตัวใหญ่ครับตัวใหญ่อยู่พี่น้อง
ไอ้นกเข้า អាមូលធំแล้วเนี่ย
ตัวใหญ่ๆอยู่ครับ
ไอ้มองทองอ่ะปี อาจจะหน่อยดู พอละเลยนะ
โอ้10 กว่าตัว
อ๋อตัวละคลิป
ครับไปแล้วครับเร็ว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  เฮ้ยจวด จวด เอา ขึ้นเร็วอยู่ครับ ทันไหมเนาะสงสัยจะเตลิด
รับรับเราเลย
เฮ้ย
รับ โอ้ย
อ๋อเอ็มันลอย น้ำตีแรงครับ ไม่ทัน
เอาไปเลย
ตรอม ข้างล่างถูกไหม
เอาตามหน่อย
<laughs> ลองซ้อมดูลองซ้อมดู อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วมันตี โอ้ <laughs> ถูกข้างล่างครับ นี่ถูกคนซ้ำ ตัวใหญ่อยู่ครับ 4-5 ตัวอยู่ ปรับแผนใหม่ปรับแผนใหม่ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปซุ่มแล้วครับไปซุ่มแล้วครับ เริ่มแล้วไปเองแล้วครับ เริ่มกระโดดให้เห็นเรื่อยๆแล้ว เอาละครับชะเง้อแล้วครับชะเง้อแล้วครับแล้วครับแล้วครับโอ้โอ้ยัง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  <laughs> เอาได้ไป1ก้าวครับ ก้าวหน้าไป1ก้าวแล้วครับ ยังค่อยๆเอ็ไปแล้วครับ เอาแล้วครับปลาโดดเยอะแยะครับแต่ดูปฏิกิริยาไปแล้วครับรอบนี้เอาจริงครับเอาจริงครับไปแล้วครับ เอ้ย จวดโอ้ย เอาว่า มียิ้มครับมียิ้มครับเป็นยังไงเนาะ วิ่งกันขนาดนี้เป็นยังไงเป็นยังไงครับโอ้โห อาจจะเข้าอยู่ครับ อ๋อ โอ้โห มีอยู่ขาวๆอยู่ อ๋อ รอจังหวะแล้วเอ้ยข้างล่างก็พอได้
เอาเราต้องไปเรา
ประมาณ10 ตัวได้อยู่ครับ เอา
เรียนไอ้พวกข้างที่
มันเหมาะมากครับมันเหมาะมาก เอาละครับพี่น้องเงียบเลยครับเงียบนานเลยครับมันครึ้ม <laughs> ดูครับเมฆมามืดตึ๊บ ตอนแดดออกมันกระโดดดีมากครับ ก็ได้ดูแค่นี้ครับช็อตสนุกสนุกมันๆนะครับ ในรอบต่อไปว่ากันใหม่ครับ อันนี้ได้มันได้ฮาครับตื่นเต้นมากครับ ปลาโดดแต่มันหวานไม่ค่อยติดครับ